เป็นพลเรือนคนแรก นะที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม คือเมื่อก่อนเนี่ยท่านชวนหลีกภัย นะท่านสมัครสุนทรเวช ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
เป็นนายกควบกลาโหมเนี่ยเราก็ พอรู้อยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่รองหัวหน้าพรรค
ครับ
แล้วไปควบไม่ใช่ควบไปว่าการกลาโหมเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์ได้ยินปั๊บแรกนี่ว่าแรกนี่รู้สึกอะไรเฉยๆ หรือว่ารู้สึกไง
ก็รู้สึก ว่าเป็นหน้าใหม่ฉากใหม่บทใหม่ของ การเมืองไทยในบริบทของความสัมพันธ์ของพลเรือนกับทหาร
คิดว่าเป็นการจงใจวางหรือว่ามันไม่มีที่ไปโทษนะ
คือมันหลายปัจจัยแต่ว่าเอาเป็นว่ารัฐบาลพลเรือนเขาก็อยากจะได้รัฐมนตรีกลาโหม
หลายปัจจัย แบบนี้
ที่เป็นพลเรือน หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช 2519 หัวหน้าเสรีไทยเป็นคนแรกที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่เป็นพลเรือนแต่ว่าก็เป็นนายกแต่ว่าสั้นมากปีเดือนเดียวแล้วก็ต้องเพ่น
ใช่ พลเรือนใช่ไหม เดือนเดียว
นะครับอยู่นานลำบากมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณชวนอยู่นานที่สุด3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งนะ
และยังทำอะไรที่ เหนือความคาดหมายอย่างเช่น ส่งทหารไทยไปตีมอร์ นะครับตอนนั้นเหล่าทัพเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับพลเอก
อ้าว
มงคลอัมพรพิสิทธิ์
บิ๊กหมอง
บอกว่าไม่มีกำลัง แล้วก็ไม่มีกำลังจริงๆ แล้วก็ผบ.ทบ.ก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับต้องไปเอาหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วจริงๆต้องไปเอาผบ.ทบ.คนใหม่กลับมาด้วยซ้ำไปเอาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์กลับมาเป็นผบ.ทบ.
อ่า
นะครับแล้วก็พยายามส่งกำลังไป รักษาสันติภาพผมเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์สหรัฐเป็นคนรับโทรศัพท์สหประชาชาติเที่ยงคืนกว่าโทรศัพท์ดัง นะครับก็โทรมาจากนิวยอร์กเขากลางวันนะครับเขาก็ถามว่านายกไทยอยู่ไหมเขาบอกหลับไปแล้ว นะครับแต่ว่าปลุกเพราะว่าทางสหประชาชาติเนี่ยเขาจะมีมติแล้วว่าจะขอให้ไทยเนี่ยส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ
ไปตีมอ
ไปติมอร์คนไทย 80% ไม่เห็นด้วย คุณสำราญกับพรรคพวกตอนนั้น8อรหันต์9อรหันต์เนี่ยเขียนบทความโจมตีนายกชวนว่าอย่าไปนะโดนอเมริกันหลอกนะลูกแม่ท้วนชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับจะไม่รู้เรื่องต่างประเทศหรอกนะครับผมก็เอารายงานให้ท่านดูว่าท่านครับคนไทย 80% ก็ไม่เห็นด้วยท่านบอกว่า เราจำเป็นต้องไปเพราะเพื่อนบ้านเราอาเซียนเดือดร้อน อาจารย์สุรินทร์ไปคุยกับอินโดนีเซียเรียบร้อยเขาก็เห็นด้วยมาเลเซียเขาพร้อมเขามีเงินแต่สหประชาชาติบอกว่ามันจะพวกเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นสหรัฐก็โทรมามาดามอัลไบรท์รัฐมนตรีต่างประเทศผมก็เป็นคนรับโทรศัพท์ แล้วก็เขาเป็นเพื่อนกับคุณสุรินทร์ เราก็บอกอเมริกันไปว่ามันไม่มีตังค์ไม่มีเงินคนไทยก็ไม่อยากให้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเครื่องบินมารับให้ออสเตรเลียส่งเครื่องบินไปแต่ตัวไอ้คำว่าไปแต่ตัวผลัดแรก800คนเนี่ยไปแต่ตัวจริงๆนะครับแล้วพอไปถึงก็ต้องไปเอาพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ซึ่งผมเองก็ 2-3 ปีก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้ร่างแผนปฏิบัติการรักษาสันติภาพแต่ไม่ได้ทำจริงหรอกครับ
อืม อ๋อ
อยู่บนชั้น
ใช่ใช่
ก็เลยไปเอามาวุ่นวายมากแต่ทั้งหมดเหล่านี้เขาบอกถ้าไม่มีพวกไม่มีรุ่นและไม่ใช่ทหารอาจจะตัดสินใจง่ายกว่า
อืม
และหลังจากนั้นเขาพิสูจน์อีกกรณีนึงก็คือการต่อรองขอ เงินคืนแล้วก็ขอไม่ให้ยึดเงินมัดจำโครงการจัดซื้อจัดหาเครื่องบิน F-18
อ๋อ
นะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งกรณี
จำได้จำได้
นะครับสองกรณีเนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์ว่ารัฐมนตรีกลาโหมพลเรือนก็มีประโยชน์เหมือนกัน
คุณชวนมีศิลปะหรือว่ามีแม่ไม้ยังไง ถึงอยู่กับทหารได้ค่อนข้างดี
ก็ท่านเป็นคนสุภาพท่านเป็นคนรับฟัง
สุภาพ
ท่านเป็นคนที่มีคณะทำงานทั้งทหารพลเรือนที่ซับซ้อนพลเอกยุทธนาแย้มพันธ์ก็เป็นที่ปรึกษาท่านเป็นนักรบนะครับ
อ่า
เครื่องบินตกก็ไม่เสียชีวิตนะ
แต่ถึงขั้นเปลี่ยนผบ.ทบ.ท่านก็เปี้ยงเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาบิ๊กแอดพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
ประธานองคมนตรีคนปัจจุบันนะ
ครับ ครับ
จากผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่ครับ
คล้ายๆที่ปรึกษานะ ไปเป็นผบ.ทบ.
เพราะตอนนั้นคนก็คิดว่าพลเอกสุรยุทธ์จบแล้ว
จบแล้ว
นะครับแล้วก็ดึงกลับมาได้นะครับแล้วก็ยังกัดฟันสั่งให้ลดกำลังลดอัตรากำลังของกองทัพลง 80,000 อัตราอยู่ในแผนแม่บทนะครับ
ของคุณชวนเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ตัดจำนวนนายพลลงให้เหลือปีละ 1,000 คน นะครับ
เอาล่ะเมื่อกี้นี่พาดพิงถึงคุณสุทินนิดหนึ่ง มองหน่วยก้านคุณสุทินคลังแสงแล้วนี่ มีอะไรที่จะ พูดถึงบ้าง นะหรือจะฝากอะไรก็แล้วแต่นะเป็นไงกังวลใจไหม เมื่อกี้บอกว่าไปเยี่ยมหน่วยอะไรทหารผ่านศึกแล้ว
ครับฐานพรานที่โดนระเบิดที่บันนังสตานะครับก็สอดคล้องกับการไปเยี่ยมพลเอกชวลิตนะครับท่านเป็น
ทหารพราน <laughs>
เจ้าพ่อหรือว่าเป็น
ทหารพราน
บิดาของทหารพรานคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
อ่า
ก็ดีทหารพรานเนี่ยอยู่ในแนวรบเลย แล้วก็ เวลาโดนอะไรก็จะโดนก่อน
แต่คุณสุทินก็เดินสายพบอดีตรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ายิ่งในเครือข่ายพรรคไทยรักไทยเก่าพลังประชาชนเก่าเนี่ยแทบทุกท่านนะ
ครับ ครับครับก็ผมคิดว่าด้วยความเป็นครูบาอาจารย์ และเป็นคนสุขุมรอบคอบนะครับแล้วก็คุ้นเคยกับทหารดี
อืม
อาจจะต่อสู้กับทหารมาแล้วหลายยกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจดีตื้นลึกหนาบางนะครับแล้วตอนนี้หลังจากขี่ม้าเลียบค่ายนะครับป้อมทหารก็เปิดประตู
อืม อืม
ก็เข้าไปละเข้าไปบริหารก็ต้องระวังว่าจะไม่ไปเจอค่ายกลหรือว่าประตูปิดแล้วอยู่ข้างในแต่ว่าดูภาพรวมดูทรงตอนนี้ก็ดูท่าทาง
อืม โอเคอยู่นะ
ใช้ได้ ยกเว้นว่า แฟนคลับของอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ๊ะ หาเสียงอย่างนี้ จะทำจริงแบบไหนนะครับที่บอกว่าจะ
อ๋อ
ยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเลยได้ไหมเสียงมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องภายในซึ่งผมคิดว่าทั้งทางทหารทั้งรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะคุ้นอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็คงอธิบายไปคงจะแก้ปัญหาไปรวมทั้งเรื่องของการ
อืม
ปรับลด การซื้อบางอย่างเพิ่มการซื้อบางอย่างลงทุนให้บางอย่าง เปลี่ยนโครงสร้างบางอย่างอาจจะทำได้หลายอย่างนะครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะไม่ต้องเกรงใจรุ่นหรือพวกแต่ในขณะเดียวกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีคนสนับสนุนหลายคน
ก็ใช้วิถีไทยนะ
ครับครับก็ใช้วิถีไทยแล้วก็รับฟังแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าเป็นช่วง honeymoon period จริงๆ
อ๋อ
เพราะเป็นบริบทใหม่ฉากใหม่คนยังไม่คุ้น